ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับ วันนี้มาพบกับผมครับคือเก่าเหมือนเดิมคือเก่าคือเดิมนะครับ ช่องผู้บ่าวไทบ้าน Channel นะครับผมมื้อนี้ อยู่ไสว่ามื้อนี้นะครับว่าสิมาซื้อของขวัญให้ลูกสาวนะครับวันเกิดเนาะมื้อนี้เนาะ ว่าสิมาซื้อรถ จักรยานให้ลูกสาวอ่ะซันเดย์มื้อนี้ พี่ร้านเพิ่นโอ้หลายแฮงรถ แต่เกี่ยวคันใดดีนี่ เอาแม่นคันนี้ซะบ่นี่ นี่คันนี้ คันนี้คือบ่ได้แล้วครับเก็บไว้อีก ผมบ่นี่ คือบ่ได้คันนี้คันนี้คือบ่ นี่คันนี้บ่นี่ ไปทุกเรื่องครับ คันไหนดีวะ คันไหนดีวะ งานกันเนาะ
ไปพี่ออ
เอ้ยคันไหนดีวะคุณน่ะบักหลายคันพุ่นน่ะ ซื้อคันใดให้อีหล่าดีวะ ซื้อคันใดให้อีหล่าดีวะ โอ้หลาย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 พุ่นน่ะ หลายแฮงหลายแฮง เอาคันนี้ซะบ่เนี่ยคันนี้ซะบ่นี่ เนื่องในวันเกิดนะครับเนื่องในวันเกิดลูกสาวคนน้อยนะครับ น้องปังปังนะครับ มื้อนี้ก็เลยถือโอกาสดีกับแม่เพิ่นว่าสิมาซื้อจักรยานให้เพิ่นเป็นของขวัญเนาะ ยังบ่ได้บอกเพิ่นดอกว่า เพิ่นละฮอดมื้อเพิ่นแล้วจั่งสิออกไปเซอร์ไพรส์เพิ่น วันที่ เท่าใดวะ วันที่18 ตุลาครับอาทิตย์หน้านะครับอาทิตย์หน้าฮอดวันเกิดเพิ่นแล้ว นี่ก็เลยว่าสิมาซื้อของขวัญให้เพิ่นเนาะ ที่จริงก็ไว้ซื้อมอเตอร์ไซค์ล่ะวะย้านขาเพิ่นบ่ถึง ก็เลยเอาจักรยานไว้ก่อนเนาะ3 ขวบนะครับน้องอายุ3 ขวบเนาะ3 ขวบน้อง3 ขวบ เด็กหญิงจุฬาลักษณ์คุณภักดีนะครับ ลูกสาว หัวหยองผู้ขาเอง นี่ นี่ เดี๋ยวอายเพิ่นกำลังซ่อมมาอยู่
ต้องปรับล้อปรับหยัง
เลือกบ่ได้ครับสีชมพูบ่มีมีแต่สีฟ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านเรานะครับผม โอ้ย สิดีใจหลาย สิดีใจหลาย สิดีใจหลาย
อะไรอ่ะ เห็นไหมมันมืดอ่ะ มันมืดอ่ะ เห็นไหม
แม่ อะไรอยู่ข้างหลัง
ขึ้นไปดูสิ อะไร รู้อะไร ยายขอดูหน่อยได้ไหม ยายจะลื่นบันไดตาย เสื้อเสือผ่าว่ากระบะ ร้องเองเป่าเองผู้เดียวอ่ะ
โอ้